เงินเยียวยา 5,000 บาทแจกเพิ่มอีก 3 เดือน จริงหรือไม่นะคะ แล้วก็เงินเยียวยา 5,000 บาทเนี่ยแจกเพิ่มอีก 1 เดือนจริงไหมนะคะ แล้วไอ้เงิน 1,200 บาทที่เด็กแรกเกิดถึง 6 ปีจะได้เนี่ยมันมาจากไหนนะคะ คลิปนี้มีคำตอบนะคะ ก่อนรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่บุ๋มด้วยนะคะ แม่บุ๋มก็ไปหาข้อมูลมาให้แล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็ทาง Facebook นะหนุนเด็กแรกเกิดและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เขาก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่า ข่าวแจกเงินเยียวยาต่างๆนะตอนนี้ก็มีการจบวาระแล้วนะคะ หากมีการเยียวยาเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ เงินเยียวยาในหน้าที่นี้นะคะ ก็ได้แก่โครงการต่างๆที่รัฐบาลนะคะ ให้การช่วยเหลือแก่ประชาชนผลกระทบจากโควิด -19 นะคะ ก็จะได้แก่โครงการเราไม่ทิ้งกันนะคะ จ่ายแค่ 3 เดือนเท่านั้นนะคะ 2 นะคะ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนะคะ ก็จะได้แก่เด็กคนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ ก็จะจ่ายแค่วันที่ 20 กรกฎาคม 2563 ที่ผ่านมาเท่านั้นแค่วันเดียว แต่จะมีการเพิ่มเติมกรณีตกหล่นหรือเปล่านั้นนะคะ อันนี้ก็ตอบไม่ได้นะคะว่าจะมีการเยียวยาเพิ่มไหมนะคะ ต้องรอมาตรการต่อไปนะคะ ส่วนเงินเยียวยา 3,000 บาทนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะจ่ายแค่วันที่ 4 กรกฎาคม 2563 ที่ผ่านมาแค่วันเดียวเท่านั้นนะคะ และในสำหรับตอนนี้นะคะก็คือ เงินเยียวยาประกันสังคมนะคะ ที่บุ๋มได้ลงคลิปไปเมื่อวานนะคะว่าจะมีการจ่ายให้กับผู้ประกันตนนะคะ ที่อยู่ในมาตรา 33 ที่ส่งเงินสมทบไม่เกิน 6 เดือนนะคะ คาดว่าจะจ่ายได้ประมาณกลางเดือนสิงหาคม เป็นจำนวนเงิน 15,000 บาทนะคะสำหรับกลุ่มนี้นะคะ ก็คือมาตรา 33 จะลงทะเบียนใหม่ จะมีการลงทะเบียนหรือไม่นั้น เดี๋ยวเขาแจ้งให้ทราบอีกที และในส่วนเยียวยาโครงการเราไม่ทิ้งกันนะคะ ก็ไม่มีต่ออีก 1 เดือนตามที่กระแสข่าวออกมานะคะและสุดท้ายนะคะก็คือเงิน 1,200 บาทนะคะ ที่เด็กแรกเกิดถึง 6 ปีจะได้รับนะคะ 1 เลยนะคะก็คือเงินสงเคราะห์บุตรจากประกันสังคมนะคะ จะได้เดือนละ 600 บาทนะคะ 2 นะคะก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ ที่จะได้เด็กแรกเกิดถึง 6 ปีจากกระทรวงพม.นะคะ อันนี้นะคะ พ่อแม่นะคะที่คลอดลูกออกมาแล้วนะคะ จะต้องไปลงทะเบียนที่อบต.เทศบาล ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้มากที่สุดนะคะ หวังว่าจะเข้าใจกันทุกๆคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ